สวัสดีครับผมอัศวินสุริยชัยอัศวินเกษตรออนไลน์ตอนนี้เราอยู่ที่สวนสามพี่น้องนะครับ วันนี้เราพบกันวันที่ สิบเอ็ด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับ วันนี้เราก็มีการรวมตัวกันกลุ่มทุเรียนวริชภูมิ นี่ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่ามีสวนที่ไหนมากันบ้างนะครับ นี่สวนทุเรียนจากที่ไหนครับ
สองดาวครับ
อำเภอส่องดาวนะครับส่องดาวมากี่ท่านครับวันนี้ครับ ห้าท่านนะครับโอเคห้าท่าน หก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 ท่านนะครับได้กินข้าวกันอิ่มก่อนเนาะค่อยไปดูสวนกันนะครับ โอเคครับ ทีมนี้สวนทุเรียนจากจังหวัดไหนครับ
กาฬสินธุ์ค่ะ
จังหวัดคำม่วงอำเภอกาฬสินธุ์ <laughs> เอาใหม่อำเภอคำม่วงจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับทางนี้แหละครับ
อำเภอภูพานค่ะ
อำเภอภูพานสกลนครบ้านเรานะครับอ่าพี่ไก่จากจากที่ไหนนะครับ
สว่างแดนดินค่ะ
อำเภอสว่างแดนดินนะครับ อ่ามาดูทีมนี้นะครับทีมนี้ ทีมนี้จากอำเภอเมืองนะครับ แม่ตุ๋มจากอำเภอเมืองสกลนครนะฮะนี่ เราจะทานอาหารให้อร่อยกันก่อนนะครับอิ่มแล้วค่อย เรียนรู้เรื่องราวของทุเรียนกันนะครับ นี่ วันนี้เจ้าของสถานที่เนี่ยดูแลโดยพี่แอลนะฮะ <laughs> ขอบคุณพี่แอล อันนี้สวนทุเรียนจากที่ไหนครับ
คุณพร้าวจ้ะ
บ้านกุดพร้าว ตำบลวริชภูมิอำเภอวริชภูมินะครับนี่ทีมงานทีมงานทุเรียนแถวนี้รู้สึกว่าจะสูงวัยนะครับ <laughs> จะสูงวัยนะโอเคเสียแท็กซี่มาจากที่ไหนครับ
สวัสดีครับคำม่วงกาฬสินธุ์
อำเภอคำม่วงกาฬสินธุ์นะครับแกงหวายเป็นไงฮะ แซ่บวะ แซ่บแซ่บ สุดยอดเดี๋ยวเดี๋ยวผมเดี๋ยวผมต้องชิมบ้างแล้วแซ่บบ่แซ่บเนี่ย เออ สวัสดีครับแม่เป้ครับอ่าวันนี้เราจะให้แม่เป้แนะนำทุเรียนนะครับว่าทำอย่างไรนะโอเควันนี้ทำสลัดด้วยผักปลูกเองเลยนะครับ
สวัสดี จ้าแม่เป้ปลูกเอง
แม่เป้ปลูกเองนะแม่เป้เนี่ยสุดยอดเลยป๊าด
จ้าจ้า จ้า ผักไฮโดค่ะ
ตาแซบใช่ไหม ตาแซบตาแซบ นี่คือบรรยากาศที่เรารวมตัวกันในวันนี้นะครับ ทีมนี้ก็ทีมอาวุโสนะครับทำสวนนะฮะ คุณพ่อคุณพ่อปีนี้อายุเท่าไหร่พ่อ
แปดสิบครับ
แปดสิบปีปาดโถ พ่อต้อยพ่อต้อยพ่อต้อยนี่อายุเท่าไหร่ปีนี้พ่อต้อย
หกสิบสี่ครับ
หกสิบสี่ปีโอเคเดี๋ยวเราไปดูทุเรียนของพ่อต้อยกันนะครับเดี๋ยวกินอิ่มก่อนนะครับ นี่นะครับเป็นพื้นที่ที่เรา เอ่อทำเป็นแปลงสาธิตนะครับสวนทุเรียนแถวนี้นะฮะ เเดี๋ยวเดี๋ยวกินอิ่มกันก่อนนะครับค่อยว่ากันนะฮะ โอเคเราจะมีกิจกรรมงานแบบนี้เป็นประจำนะครับในกลุ่มของอัศวินเกษตรออนไลน์ นะฮะ เราจะให้ ผู้ชำนาญเชี่ยวชาญเรื่องทุเรียนเนี่ยมาแบ่งปันประสบการณ์ให้กับสมาชิกในกลุ่มทุเรียนของเรานะครับ แต่ละคนก็เป็นทุเรียนมือใหม่อยู่นะครับวันนี้ อยากมาเรียนรู้นะครับ เดี๋ยวรอบหน้าจัดเราจะแจ้งอีกทีนะครับว่าเราจะจัดกันที่ไหนนะครับ การดูงานนอกสถานที่ โอเคขอบคุณบริษัท เจ แอนด์ ซี นะครับปุ๋ย เจ แอนด์ ซี หกสามสาม บริษัทออร์แกนิกดีไซน์นะฮะที่สนับสนุนงานในวันนี้นะครับ แล้วเจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ